เอาละครับ อยู่กับผม JN OneFour นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Diego Forlán นะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยนะครับ เคยค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดมาแล้วนะครับ สำหรับ Diego Forlán นะครับ สูง 180 เซนติเมตรนะครับ หนัก 75 กิโลกรัม ถนัดเท้าขวานะครับ ซ้าย 4 ขวา 5 นะครับสำหรับ Diego Forlán มาดูที่ค่าพลังกันบ้างครับสำหรับ Diego Forlán นะครับ เล่นได้ทั้งหมดในแดนหน้าเลยนะครับ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ หน้าต่ำหรือหน้าเป้านะครับ เล่นได้หมดนะครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะครับ ท่าสกิล 4 ดาวนะครับ ฝีเท้า 111 การยิง 104 การส่งบอล 97 การเลี้ยงบอล 108 การตั้งรับ 59 สภาพร่างกาย 80 นะครับสำหรับ Diego Forlán เม็ดม่วงเทรน 5 นะครับ มาดูที่คุณสมบัติกันบ้างครับ อัตราการบุกสูง อัตราตั้งรับสูงนะครับ ขึ้นสุดลงสุดครับสำหรับกองหน้าคนนี้นะครับ มีท่าสกิลรูเล็ตนะครับ มีคุณสมบัติยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ สุดๆครับ Diego Forlán ส่วนราคาเม็ดม่วงในตลาดตอนนี้ก็จะประมาณ 100 ล้านนะครับ ก็มาดูกันว่า Diego Forlán นะครับ นักเตะ 100 ล้านคนนี้นะครับ จะโหด จะสุดขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ ดร็อกบาครับได้บอลส่งที่ซีดาน มาที่ลุยส์ ฟิโก้ปาดมาในแล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ Diego Forlán ง่ายๆไปเลยครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ ดูครับ ปาดเข้ามาในแล้วก็ปั่นด้วยขวานิ่มๆครับลูกนี้เป็นประตูครับ มาดูลูกเตะมุมครับ ซีดานเล่นลูกสูตรมาที่ Diego Forlán ครับ เล่นสั้นมา มาที่ Diego Forlán ล็อกแล้วก็ยิงยัดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห ยิงไปได้ยังไงครับมุมนี้ครับ Diego Forlán สุดๆครับ ดูครับ มุมนี้ซัดเรียบร้อยครับ โอ้โห ยิงไปได้ยังไงครับลูกนี้ มาดูที่ลูกนี้เซฟจุดโทษได้ครับโจฮาร์ท จังหวะนี้จะสวนหรือไม่ครับ วิเอร่า เปิดบอลขึ้นมาที่บัลลักครับ มาที่ Diego Forlán ฝากมาที่ดร็อกบา ไปแล้วครับ ฟอร์ลันวิ่งนำทางไปแล้ว มาที่ลุยส์ ฟิโก้ครับ ตอกลูกนี้ครับ หลุดเลยครับ แล้วก็เปิดเข้าหัวฟอร์ลันครับลูกนี้ โอ้โห สุดๆนะครับ Diego Forlán ครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับ ฟิโก้เปิดแม่นมากครับลูกนี้ โอ้โห จุดนัดพบก็เรียบร้อยไปครับ แฮตทริกฮีโร่ครับ มาดูที่เกมนี้กันบ้างครับ บัลลัก ลุยส์ ฟิโก้ วิเอร่า ฟอร์ลัน มาที่ลุยฟิโก้ครับ ฟอร์ลันวิ่งนำทางไป หลอก หลอกแล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับโอ้โห เหนือชั้นจริงๆครับ หลอกก่อนยิงตั้ง2ครั้งแล้วก็ซัดด้วยขวาเน้นๆครับลูกนี้ดูครับ หลอกมาแล้วก็ยิงปั่นโค้งเสียงดังมากเลยครับจังหวะนี้ สุดๆครับเดียโก้ฟอร์ลัน มาที่ด็อกบาร์ครับลุดกุลิต ตัดบอลได้แล้วฟอร์ลัน ฝากมาที่ด็อกบาร์ฟอร์ลันวิ่งนำทางมาแล้วด็อกบาร์ยังไม่ มาที่บัลลักฟอร์ลันลูกนี้ แล้วก็ปั่นเรียบร้อยโอ้โห กดปั่นนิดเดียวก็เข้าไปแล้วฟอร์ลัน คมมากครับนักเตะคนนี้ ดูครับ ฝากมาแล้วก็ ปั่นด้วยขวาโอ้โหเข้ามุมแล้วตรงนี้หมดสิทธิ์เซฟครับผู้รักษาประตู ขึ้นนำแล้วครับ2-0ครับมาที่ด็อกบาร์ครับฝ่ายตรงข้ามลุดกุลิต กุลิตพาบอลขึ้นมา มาที่ด็อกบาร์ ตัดบอลได้ด้วยครับเฟอร์ดินานด์ ส่งขึ้นหลังมา บัลลักครับ เราแทงมาที่ลุยฟิโก้ครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับอลิสัน มาที่ มิลิโควิชซาวิชนะครับมาที่โรนัลโดโรนัลโดกระชาก ริมเส้นมา โรนัลโดตัดบอลเข้าในโอ้โหชนกันครับจังหวะนี้ จากนี้ปาดเข้ามาในแล้วก็สกัดบอลได้ครับลูกนี้มาที่ด็อกบา ฟิโก้ครับ บัลลักครับฟิโก้วิ่งมาแล้วครับลูกนี้กระชากโอ้โหไม่ได้ได้อยู่ครับลูกนี้แล้วก็ยังไงลูกนี้ปาดมาเรียบร้อยครับหม่งเข้าไปครับเดโก้ฟอร์ลัน สุดๆครับ สำหรับลุยฟิโก้ ดูครับฟิโก้เปิดมาเข้าหัวครับโอ้โหตามนัดเลยครับลูกนี้ ขึ้นนำมาแล้ว3-0ครับ มาที่จังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูเปิดขึ้นมา มาที่ ดีดิเยด็อกบาครับด็อกบาลูกนี้เปิดมาที่ดิโก้ฟอร์ลัน ฟอร์ลันหลอกยิงลูกนี้แล้วก็ ปั่นโค้งโค้งเรียบร้อยครับดิโก้ฟอร์ลันครับโอ้โห และอย่างคมด้วยนะครับฟอร์ลัน ในเกมนี้ ผมเอาไปเล่นปีกซ้ายนะครับแล้วก็ปั่นนะครับเรียบร้อยครับดิโก้ฟอร์ลัน มาที่จังหวะนี้ครับ ฟอร์ลันได้บอล วิ่งทำทางไปแล้วครับฟอร์ลันส่งมาครับ แล้วก็หลอก หลอก แล้วก็ปั่นด้วยขวาเรียบร้อย โอ้โห สุดๆครับเดียโก้ฟอร์ลัน หลอกไป 2 จังหวะครับ ดูครับ หลอกมาแล้วก็ปั่นโค้งๆ โอ้โห หมดสิทธิ์เซฟอีกแล้วครับผู้รักษาประตู ฟอร์ลันมาที่ลุยฟิโก้แล้วก็ซัด โอ้โห ชนคานครับ ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับเดียโก้ฟอร์ลัน มาดูโหมด Manager กันบ้างครับ ซีดาน มาที่วิเอล่า มาที่ฟอร์ลัน เรียบร้อยครับเดียโก้ฟอร์ลัน ยิงนิ่มๆเข้าไปครับ นี่ครับท่าดีใจของเดียโก้ฟอร์ลันในเกมนี้ ดูลูกเตะมุมลูกนี้ครับ เปิดเข้าไปสกัดบอลได้ ฟอร์ลัน โอ้โห จับบอลลงแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับลูกนี้ คมมากครับเดียโก้ฟอร์ลัน ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ ดูครับ จับด้วยขวาซัดด้วยซ้าย โอ้โห ยิงเร็วเลยครับนี้เหนือชั้นสุดๆครับ มาที่บัลลัก ด็อกบา โอ้โห ถวายผ่านเลยครับลูกนี้ พาทริกเวลาถวายผ่าน ให้เดียโก้ฟอร์ลันยิงเข้าไปครับลูกนี้ เคลียร์เริ่มเล่นครับ วิเอลา มาที่บัลลักครับ บัลลักหาเพื่อน บัลลักยังไม่ส่งครับ มาที่วิเอลาหรือฟิโก้ปาดมาโอ้โห แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเดียโก้ฟอร์ลันพลิกบอลหันมายิงเลยครับ วิเอลาลูกนี้ครับ แล้วก็หาช่องครับเดียโก้ฟอร์ลัน โอ้โห killer pass ลูกนี้ ซัดเข้าไปนิ่มๆเลยครับ โอ้โห จ่ายสุดสวยเลยครับ แพทริกเวลา ดูกันอีกครั้งครับการจ่าย โอ้โห ตัดกองหลังมา 2 คนแล้วก็ซัดด้วยขวานิ่มๆครับ เรียบร้อยครับเดียโก้ฟอร์ลัน มาที่จังหวะนี้กันบ้างครับลุยฟิโก้ ด็อกบา ตอกส้นมาที่ฟอร์ลัน แล้วก็ซัดเรียบร้อยครับ โอ้โห ยังคมครับเดียโก้ฟอร์ลัน มาดูที่จังหวะนี้กันบ้างครับ แพทริกเวลา เวลาทำชิ่ง 1-2 ฟอร์ลัน แล้วก็ซัด โอ้โห ยังไกลครับลูกนี้ ยิงเข้าไปได้ยังไงครับเดียโก้ฟอร์ลันลูกนี้ โอ้โห สุดสวยเลยครับ ดูครับ ทำชิ่ง 1-2 ส่งบอลคืนมาแล้วก็ซัดไกลลูกนี้ โอ้โห เข้ามุมประตูนะครับลูกนี้ เปิดมาครับลูกนี้ วิเอร่าส่งมา ซีดาน ซีดาน ยังไงครับซีดาน วิเอร่า โอ้โห ยิงไกลอีกแล้วครับ Diego Forlán สุดๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Diego Forlán นะครับศูนย์หน้าสารพัดประโยชน์นะครับ เล่นปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำหน้าเป้าได้หมดนะครับ ไฮไลท์ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ผมจับไปเล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะครับ เล่นได้หมดทุกตำแหน่งครับ ในราคาเม็ดม่วง 100 ล้านครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือไม่ครับสำหรับ Diego Forlán นะครับ ส่วนตัวผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับ Diego Forlán น่าจะใช้ยาวๆครับ ถ้าเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ